สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูหมูแดดเดียวกันค่ะ เมนูนี้นะคะทำง่ายแล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องมีเวลาในการทำสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าการทำหมูแดดเดียวเนี่ยก็ตามชื่อเลยคือเราจะต้องตากแดดเขานะคะ เพื่อให้เขามีความแห้งลงก่อนที่จะนำไปปรุงอาหารนะคะ ซึ่งวัตถุดิบสำหรับเมนูหมูแดดเดียวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหมูค่ะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นส่วนสันคอนะคะ ห้าร้อย กรัม รากผักชีประมาณ สามถึงสี่ รากค่ะ แล้วก็กระเทียมจีนเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า กลีบ ผงปรุงรสนะคะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เราใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยก่อนที่เราจะนำรากผักชีกับกระเทียมไปตำนะคะ เราจะนำเขามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาที่นำไปตำเนี่ยจะได้ไม่ ลำบากมากนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสในการตำเนี่ย เพื่อนๆสามารถนำไปตำเลยก็ได้ โดยที่ไม่ต้องนำมาหั่นก็ได้นะคะ อันนี้เราอยากให้เขาตำง่ายขึ้นก็เลยนำมา ทำให้เขาเล็กลงหน่อยค่ะ ต่อมาจะเป็นเนื้อสัตว์เนื้อหมูของเรานั่นเองค่ะ เราก็หั่นเขาเป็นเส้นค่ะ วันนี้เราจะหั่นให้เขาเป็นเส้นยาวหน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆจะหั่นแบบไหนก็ได้เอาตามที่สะดวกเลย ยิ่งหั่นบางมากเนี่ยเขาก็จะยิ่งแห้งค่อนข้างไวนะคะ แต่ว่าเราจะหั่นให้เขาเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ หั่นเนื้อสัตว์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตำรากผักชีแล้วก็กระเทียมกันค่ะ ตำเขาให้ละเอียดดีเลยนะคะ เวลาที่เรานำไปหมักกับตัวเนื้อหมูเนี่ย เขาจะได้ไม่เป็นเกล็ดไม่เป็นขลุยหรือว่าไม่เป็นแบบว่า ชิ้นใหญ่ๆที่จะติดอยู่บนเนื้อหมูจะทำให้ดูไม่สวยงามนะคะ ตำจนเขาละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เมื่อตำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเตรียมนำเจ้าเครื่องนี้ไปหมักกับเนื้อหมูกันค่ะ เทรากผักชีแล้วก็กระเทียมที่เราตำเอาไว้ลงไปในเนื้อสัตว์ได้เลยนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ตามด้วยเครื่องปรุงรสทั้งหมดที่เรามีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ซอสหอยนะคะ ในหมูแดดเดียวเนี่ยบางคนเขาก็จะใส่งาขาวลงไปด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ชอบเราก็เลยไม่ได้ใส่ แต่ว่าถ้าใครจะใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะ หลังจากใส่เครื่องปรุงรสทั้งหมดลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือของเราเนี่ยขยำนวดให้ตัวเครื่องปรุงรสเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ซึมเข้าเนื้อหมูนะคะ ก่อนที่เราจะนำมือมาคลุกเคล้าตัวเนื้อสัตว์เนี่ยเรานำมือของเราไปล้างจนสะอาดดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเครื่องปรุงรสละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะหมักเนื้อหมูเอาไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย สอง ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะนำไปตากแดดหรือว่าใครจะหมักข้ามคืนไปเลยก็ได้ยิ่งดีค่ะ ตอนนี้เราก็หมักเนื้อจนครบ สอง ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะนำเขามาวางบนตะแกรงถาดหรือว่าจะวางบนกระจาดก็ได้นะคะ อันนี้เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ เมื่อเราวางเรียงเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำหมูของเราเนี่ยไปตากแดดค่ะ แดดที่เรานำมาตากเนี่ยเป็นแดดตอน เอ่อ กลางวันเลยนะคะ คือแดดค่อนข้างจะแรงมากแล้วก็จัดมากนะคะ ตากไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าเนื้อหมูของเราเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็เริ่มแห้งลงนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือตากเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นเนื้อหมูที่ค่อนข้างมีความแห้งขึ้นจากตอนแรกที่เรานำไปตากนะคะ เมื่อเราเอ่อเก็บเนื้อหมูมาแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเรายังไม่ไม่นำมาทอดเลย เราก็สามารถเก็บเข้าตู้เย็นได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะแบ่งมาทอดให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ เราก็จะตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ ห้ามใช้ไฟแรง ไม่อย่างนั้นเนี่ยเนื้อหมูของเราเนี่ยจะไหม้ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ พอน้ำมันร้อนดีแล้วเนี่ยเราก็ใส่เนื้อสัตว์ของเราลงไปทอดเลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเนื้อหมูของเราเนี่ยจะสุกดีแล้วก็สีสวยนะคะ สาเหตุที่เราต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าเราหมักเนื้อหมูด้วยซอสหอยนะ แล้วก็มีทั้งน้ำตาล ซีอิ๊ว น้ำปลาอะไรแบบนี้ คือเขาจะทำเครื่องปรุงรสพวกนี้เนี่ยจะทำให้เนื้อหมูของเราไหม้ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเนื้อหมูไหม้เนี่ยก็จะมีรสชาติขม แล้วก็มีกลิ่นไหม้ทำให้เราอาจจะเสียอรรถรสในการรับประทานนะคะ ระหว่างทอดก็คอยหมั่นคนเขาด้วยนะคะ เขาจะได้ไม่นอนก้นแล้วก็ไม่ไหม้ติดก้นกระทะนะคะ เมื่อทอดจนเนื้อหมูของเราสุกดีแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ พักเขาเอาไว้จนกว่าน้ำมันจะ หมดจากตัวหมูนะคะ เราก็นำเขาใส่จานจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูหมูแดดเดียวของเราในวันนี้ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเรามั่นใจได้ว่าเขาสะอาดแล้วก็ปลอดสารต่างๆที่ไม่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ เพราะว่าเราลงมือทำเองใส่ใจทุกขั้นตอนค่ะ แล้วก็เราสามารถปรุงรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนครัวด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเพื่อนๆต้องกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่กดกระดิ่งเนี่ย เวลาที่ช่องของเราลงคลิปเนี่ย เขาก็จะไม่แจ้งเตือนเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะไม่เห็นคลิปใหม่ๆของเรานะคะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ